3 2 1โยนครับ
4 3 2 action
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในงานแต่งงานของน้องต่ายกับคุณก้องนะครับ ตอนนี้ก็ เลิกงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของ แขก ที่มาในงานกันนะครับ ว่าวันนี้รู้สึกไงกันบ้างทางนี้นะครับ ในงานนี้วันนี้มีดารามาร่วมนะครับ พี่แหม่มครับพี่แหม่ม พี่แหม่มสุนีครับขอแนะนำ พี่แหม่มสุนีนะครับ งานวันนี้ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ
ประทับใจมากเลย
ประทับใจบกมากเลยอ่ะค่ะ
ครับ ชอบช่วงไหนมากที่สุดครับ
ชอบช่วงที่ เอ๊ะช่วงไหน
โยนดอกไม้
โยนดอกไม้อะค่ะ
อ๋อมันเยอะโยนดอกไม้เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อเสียใจไหมครับที่ตัวเองไม่ได้รับ
ก็ไม่เสียใจนะคะอยากให้น้องเขาแต่งก่อน <laughs> อยากให้น้องเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวได้นะครับ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
นะคะค่ะ
ขอสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับช่อดอกไม้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อดอกไม้ไปไหนครับช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้ครับช่อดอกไม้
ดอกไม้อยู่นี่ค่ะ
นี่นะครับ ทราบว่าเป็นช่อที่สองในชีวิตแล้ว
ช่อแรกค่ะ
ช่อแรก
ครั้งแรกที่ได้เป็นตุ๊กตา
อ๋อข้างในเป็นตุ๊กตา
แต่งชุดเจ้าสาว
ศรัทธาไหมครับในการรับช่อดอกไม้ คนเราต้องมีศรัทธา
ศรัทธาค่ะพยายามแย่งมาหลายงานแล้วงานนี้ก็ถือว่าเป็นช่อแรกแต่ว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้รับแต่ว่า
ครับ เป็นช่อแรก คุ้มค่าไหมกับการที่หน้าแข้งต้องถลอกไป
วินาทีไม่ถลอกนะคะ
เมื่อกี้เราอยากจะบอกว่าเราจับภาพได้ด้วย
ยังไม่ถลอก นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นกังวลที่สุด
อ๋อเดี๋ยวไงเดี๋ยวทางเรา
หวังว่า
จะทำการเผยแพร่โดยเร็วที่สุด
อ้าวเหรอคะไม่ได้เป็นการตัดต่อเหรอคะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะถ้าคิดว่าจะเป็นการเพิ่มสีสัน
อ๋อยินดีนะครับ ถ้าจะทำให้เธอขายได้เร็วกว่านี้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ทำร้ายกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสาวๆครับนี่สาวๆแบงก์กรุงไทยนะครับ
ค่ะ ถ้ารูปไม่สวยก็ของพี่ลบทิ้งได้นะคะไม่เป็นไร
ครับ ทำไมอะครับ
ตะเกียค่ะกลัวไม่สวย
พี่ไม่ซีเรียส
อ๋อพี่ไม่ซีเรียสพี่มีเยอะพี่มีเยอะ
ซีเรียสพี่ซีเรียสมากเลยหนูกลัวแฟนเห็น
กรุงไทยนี่เป็นแบงค์ที่สาวๆน่ารักที่สุดจริงป่ะครับ
ใช่แล้วค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ค่ะ
จริงเหรอครับ
ไม่ปฏิเสธ
confirm
confirm ไม่
ค่ะ
yeah
ปฏิเสธนี่นะครับ
confirm
นี่นะครับอันนี้น้องอะไรครับน้องอะไรน้องหรือพี่พี่หรือน้อง
น้องอะไรคะ น้องค่ะ
น้องแล้วกันนะครับน้องนะครับ
น้องหรือพี่ น้อง
อยู่สาขาไหนครับอยู่สาขาไหน
เวลานี้ต้องเป็นน้องค่ะ
อยู่ประจำสาขาไหน
สารากลาง
หลายสาขาค่ะ
อ๋อประจำสาขาสารกลางนะครับ
สารกลางตอน
สารากลาง
ครับหนุ่มๆก็ไปเปิดบัญชีกันได้นะครับที่สาขานั้นนะครับขอบคุณสาวๆแบงก์กรุงไทยมากครับวันนี้
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเจ้าบ่าว
ครับ
ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
<laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ นี่เป็น สนใจเธอหน่อยครับสนใจเธอหน่อยอย่าสนใจด้านนี้อย่างเดียวนะครับ ก็ฝากขอบคุณแขกในงานหน่อย บางท่านอาจจะไม่ได้ต้อนรับอย่างแบบว่าทั่วถึง
ก็ขอบคุณนะครับ ท่านที่ฝากซองมา แล้วก็ ส่งจิตส่งใจมา ให้กับงานครั้งนี้ งานครั้งนี้ก็ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีจากทีมงาน KTB ทีมงาน Memory Studio แล้วก็สุดท้ายทีมงาน Chiva
อย่าดราม่าครับอย่าดราม่าผมจะเศร้า
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณมากเจ้าบ่าววันนี้งานน่ารักมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าสาวกัน
มันได้สักแค่ฉันจะเอากล้องฉันนะกล้องของฉันมันมืด
ถ่ายถ่ายถ่าย
มันย้อนแสงอ่ะ ไม่ได้จุ๊บกล้องเธอมันไม่
มันต้องหาแสง
ไม่พอ
หน้าใหญ่มากคุณพี่เหย มันหน้าใหญ่ไปไหม
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าสาวแล้วนะครับ เจ้าสาวเป็นไงบ้างครับวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่ เหนื่อยแต่ว่าก็ มันก็เหมือนไม่เหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยแต่มันก็เหมือนไม่เหนื่อย
เธอเริ่มสับสนแล้วนะครับ แสดงว่าเธอเริ่มสับสนแล้ว เธอตื่นตั้งแต่เช้ามา แต่งหน้าตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับแขกที่มาในงานบ้างไหมเอ่ย
คือขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนตั้งแต่คนที่ช่วยงานตั้งแต่แรก พี่สาวน้องสาวพ่อแม่แล้วก็น้องๆทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตบมือเจ้าสาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ